วันนี้ผมเล่น Roblox ใน pressure หรือเรียกว่าความดัน แต่ส่วนใหญ่เรียกว่าแรงดันนั่นแหละ แต่ผมอยากเล่นโซโล่คนเดียวอะเพราะส่วนใหญ่นั่นใช้คนกับโปกันนะ และแถมผมเล่นมานานด้วย ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ คงซื้ออะไรไม่ได้เลยแหละ แต่ถ้าตายก่อนอ่ะ นายจะได้สองอันนี่ไฟฉายกับไอ้ที่มันเป็นล็อกแอนนั่นน่ะ คนซื้อให้ประหยัดมากกว่าครับ เนี่ยที่มันเป็นทรัพย์สินอ่ะ ทรัพย์สินโอ้โหทรัพย์สินเยอะอันเนี้ยรหัสปรินิส มันแปลว่าอะไรครับ มันคือมันสามารถเปิดทุกอย่างเลย
You owe me. Big time.
ก็คุณอยากรู้ว่ากล่องเนี้ยมาจากไหน เราซื้อมาไง แล้วก็ไอ้ตัวแก๊สตัวเขียวมันคืออะไรก็ไม่รู้ นี่เจอตั้งแต่เกมนี้เลยเหรอตั้งแต่แรกเลย คง ไม่หน่อยครับ โอ้โห ประตูล็อก นี่มันล็อกตั้งแต่แรกเลยเหรอ โอเค แต่ยังไงจะอะไรก็ไม่สน มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ถ้าเจอไอ้ตัวที่มันอยู่นอกหน้าต่างอ่ะ บอกเลยห้ามมองเลย แต่ถ้ามันใช้สิ่งอะไรที่เขาไม่ชอบอ่ะ มันจะยิ่งโกรธขึ้น โกรธสองรอบด้วย ก็แต่เพิ่มเติมอีกอย่างนึงคือ ไอเนี้ย มันซื้อได้แค่สองอันเนี่ย ยกเว้นถ่าน ยกเว้นแบตเตอรี่อ่ะ โอ้ เอา โอ้ยเขาไกล ไม่ว่ามันจะแปลได้ เอาเจอซ้ำ เจอของซ้ำอ่ะ จริงอะมันต้องถึงห้องอะไรเนี่ย มีกล่องอะไรไม่มีอะ เนี่ยถ้าเจอในเนี้ยถ้าเจอในตู้อย่าเปิดมัน มันจะมีเสียงหายใจหรือมีเสียงตาหรือไม่ก็น้ำ แถม นึกว่าเสียงอะไร ส่วนใหญ่ผมต้องฟังเสียงตลอดอะ เพราะมันบางตัวมันจะมี ไฟกระพริบอะ เนี่ย ถ้าคนไหนไปเข้านะ เดี๋ยวเอา ไอ้ตาเหลืองนั่นมาได้ไงวะ ให้เราฟังเสียงก่อนครับ ฟังเสียงประตูดี คุณได้ยินไหมครับ มันแปลว่าเหมือนปีศาจอะไรสักอย่างหนึ่งมันแปลว่ากูพีโป้อะ ถ้าเจอเสียงแบบเนี้ย หรือไฟกระพริบอะ มันเรียกว่าแองเกอร์นั่นแหละ จริงๆครับอันนี้มันผ่านไปตั้งนานแล้วก็เลยผมคิดว่าต้องเรียนรู้เกมนี้ก่อน ไม่มีอะไรมากเลย โอเค ส่วนใหญ่ไอ้ตัวสิ่งในตู้เนี่ยโอ้ยมันจะมา คุณเคยเห็นเนี่ยเปล่าครับมันคือสควิตเตอร์ ใช่มันคือสควิตเตอร์มันแปลว่าอะไรมันชอบอยู่ที่มืดแหละ แต่มันดูไม่มี และอย่าเข้าใกล้หรือไม่ก็ส่องไฟฉายใส่หน้าจะแสบตา ไม่มี โอ้ย เอา หายไปเลย หายไป ไม่มีปัญหาของตัวเองแล้วแหละ เว้ย พวกคุณ เมื่อกี้เคยเห็นในห้องเนี้ยเปล่าครับ เห็นเปล่า ถ้ากดเนี้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าห้องเนี้ยมันคืออะไร แต่ที่จริงมันถ่ายไปนานแล้ว แล้วก็ผมถ่าย พวกชุมชนเล่นเนี่ย ไม่รู้ว่าข้างบนนี้มันอยู่นะ หรือไม่ก็อยู่ตรงนี้ โอ้โห นั่นว่าแล้วเชียว เอ๊ะ เนี่ยกูเห็นเนี่ยแบบ เนี่ยที่กูแตะนั่นเนี่ย มันแปลว่า มองได้ปะ มองได้ โอ้โห มันมอง โอ้โห เวอร์ไปแล้วพี่ เดี๋ยวกูจะตายเนี่ย ห้อง 28 กูเรียกกูยัง 28 ถ้ากูโดนกูจีโฟเมื่อไหร่นะ จบเลย เอ๊ะ จะบอกนะ ปลิดเรามา นี่คือ pinker อะ pinker มันจะเหมือน ambush ไง มันหน้าที่อะ ถ้ามันพุ่งอะ แล้วก็ถอยด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ นี่ถูกแล้ว ส่วนใหญ่ผมไม่ใช้สอบไม่ใช้ประเภทแสงนั่นแหละ โอ้โหโคตรประหยัดเลย แต่ว่าพวกผู้พัฒนานี่มันอัปเดตผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างไม่รู้อะ สงสัยว่าน่าจะเป็นห้องมนุษย์อะ อย่ากดเด้ถ้ากดไอเนี้ย โอเค โอเค คีย์การ์ดของกูไปไหนถ้าไม่มีคีย์การ์ด ถ้าไม่มีคีย์การ์ดคุณจะใช้นี่แทน มีอย่างนี้ด้วยมีของซ้ำอ่ะ เอาไปเอา เนี่ยไปไหนวะ อ๋อ ในห้องนี้ปะ โอ้ในห้องนี้แหละโอเค นั่นมึงเนียนเลยนะมึงเนียน มึงเนียนเลยนะมึง เนียนการซ่อนคีย์การ์ดแต่ ซ่อนไม่ได้หรอก ไม่รู้ว่าทำไม่ได้ เฮ้ย มันมีประตูปลอมปะโอเคไม่มีประตูปลอม35แล้วเนี่ย เอาไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วถ้ากูส่องเนาะ อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ถูกเลย กูไม่ต้อง บางทีกูไม่ต้องเก็บเหรียญ อันนี้ห้อง38ละ เฮ้ย อย่าบอกนะ โอ้ย เหี้ยเอ้ย What
Back so soon. <laughs>
บางทีไอ้ปืนปไอ้ป้อมปืนนั่นมันหลอกกูเลย เนี่ย กูตายบ่อยที่สุด กู เพราะฉะนั้นกูจะเกลียดป้อมปืนเลยยิ่งกว่าแองเกอร์ซะอีก
We here at Urban Shade thank you for participating in the turret accuracy test. The results have been very informative.
ผ่านไปตั้ง 20 กว่าห้องแล้วเนี่ย 20 ห้อง โอเค อยู่ด้านเดิม โอเค ผมไม่รู้ว่ามีกูจิโร่เปล่า ถ้าไม่มีโคตรกวนตีนเลย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน มันให้เราไปดำน้ำมันเนี่ย โอ้โห แล้วก็อีกอย่างนะ ตามไอ้ตัวแสงเขียวนั่นด้วย ให้มันเป็นนำทางของเรา เฮ้ยเพื่อน โอ้โห นั่นว่าแล้วเชียว โอเค เอ้า เฮ้ย อาร์คสเตชัน อาร์คสเตชัน โอเค เราต้องดำน้ำอีกรอบ โอ้โห แต่ว่าเพิ่มเติมอย่างหนึ่งคือ ถ้ามีพิกกี้อะ มาที่ดำน้ำ โอ้โห เตรียมตัวตายเลย เพื่อน เอา ถ้านายโดนสควิดโดจูบหัวเนี่ยมันจบเลย ถ้ามันหายตัวโดยไม่มีตัวแสงสีแดง มันแปลว่ามันมีคำบางคนใส่สควิดโดเนี่ย เว้ยเพื่อน แต่เยอะแต่มันสามารถทำร้ายผู้เล่นได้ แต่เว้นแต่จะไป เฮ้ยกูพูดอะไรเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เมื่อกี้กูพูดอะไรวะ เอาไว้ก่อนตั้งแต่เอ้ยเพื่อนมึงรีบหน่อย โอเคหนึ่งเหมือนเราจะอยู่ เราต้องอยู่ที่มันเป็นไม่มีลำน้ำมันเนี่ยเออ ไอ้แสงเขียวนั่นอะไรสงสัยว่ามันมีป้อมปืนนั่นเนี่ย หาย
I'll add it to the scale.
โอ้ยมันไม่มีที่ซ่อนให้กูไป ไอ้ pinker กูเกลียดมึงเลย กูเกลียดไอ้เนี่ย ไอ้ตัวที่มันชื่อสีชมพูนั่นแหละ โอ้โห ผมไม่ชอบเขาเลย เพราะดูมันโคตรกูตีแต่มันสลับกูมันง่ายอยู่ แต่ที่มันไม่ถนัดคือมันไม่มีที่ซ่อนอ่ะ
Maybe keep your ears open next time. She's incredibly easy to distinguish from the others, surely.
บางทีมั่นใจแล้วคงเอาชนะไม่ง่ายอะ